เชิญพบกับรายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลก ที่คุณเลือกได้กับ The Choice Thailand เลือกได้ให้เดท พิธีกรของเราทั้งสองคน พัสกรพลบูรณ์และพิชาพัชรวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Choice Thailand เลือกได้ให้เดทค่ะ
เลือกได้ให้เด็ก
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกนะคะที่ทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง เป็นจริงกันมาหลายสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะคุณชาคิอา ใครอ่ะ
ตกใจอะไรเบอร์นั้น
ก็เราหันไปคุยกับชาคริต
นี่เขาอยู่ในห้องทุกวันเขาอยากขึ้นมาบนนี้บ้าง
อ๋อ ทำไมตัวถึงอยากขึ้นมาบนนี้บ้างล่ะทิชา
โอ้โหแขกรับเชิญวันนี้แต่ละคน
เขาเป็นใครมาจากไหนเป็นแนวไหนเป็นหน่วยงานไหนบอกให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นหน่วยงานแต่ว่าเป็นนักมวย
นักมวย
คาสโนวาก็มาด้วย
โอ้โห
ไม่ว่าจะหุ่นหน้าตาโอ้โห ไม่ธรรมดา ใช่ไหม นี่เป็น choice แรกเลยได้ไหม
อะไรนะ
เป็น choice แรกเลยได้ไหมออกมาให้เขาเลือกเลยได้ไหมเลือกเลยค่ะ
ออกมาได้ให้เขาเลือกแล้วก็ออกไปเข้าแต่งตัวเหมือนเดิม
อ่ะขออยู่ก่อนละกันทั้งนั้น
วันนี้เนี่ยเราจะมาเดทกับเขาไม่ได้ทิชาเพราะว่าเขาจะมีเดทในฝันแต่ละคนจะต้องเลือกคู่เดทที่เป็นผู้หญิงหญิงสาวที่เราเตรียมมาไว้อยู่ข้างหลังนี้
อ๋อเหรอ
อ่ะมาถึง The Choice ท่านแรกค่ะทิชา คนนี้ต้องมานะถ้าพูดถึงนักมวยคนนี้ต้องมา
โหตอนนี้ดังที่สุดแล้วมั้งในประเทศเรานะ
หล่อและต่อยหนักขอต้อนรับคุณอองตวน ปินโตค่ะ
นักมวยหน้าหล่อชาวฝรั่งเศส ทั้งศอก เข่า เตะ ใส่กันเน้นๆ สาวคนไหนถ้าได้คบกับหนุ่มคนนี้ บอกเลยว่าโชคดีโชคดี เพราะจะปลอดภัยไปทั้งชีวิตแน่นอน
ขอต้อนรับคุณอองตวนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถามก่อนเลยค่ะสเปคเป็นยังไงคะคุณอองตวน
สเปคเป็นยังไงเหรอที่จริงไม่ถึงกับว่ามีสเปคหรอกขอให้ดูแลเราได้ก็โอเคแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ฉันอิจฉาสาวๆในวันนี้เหลือเกิน
ผู้หญิงตลกตลกได้ไหม ได้
ครับ
ครับ
คิดนานมากเลยครับ เสียงเป็นยังไงเสียงโทนเสียง
ก็ที่จริงจะชอบผู้หญิงขี้อ้อนนิดนึงชอบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ขี้อ้อน
อาจต้องเสียงหวานๆหรือเปล่า
ใช่ ใช่หวาน
อ่ะสาวๆข้างหลังก็ฟังไว้ให้ดีถ้าใครอยากให้คุณอองตวนเลือกก็
ค่ะ
ขี้อ้อนกันเยอะๆ
เต็มที่เลยนะคะเอาละค่ะมาพบกับ
ๆครับ
The Choice ท่านต่อไปเลยดีกว่านะคะบอกเลยคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไม่ธรรมดายังไง
คานตามกันมากับคนแรกเลยค่ะคุณ
จริงเหรอโอ้โหแสดงว่าต้องหล่อไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กันพี่น้องคู่นี้บอกเลยว่างานดีงาน import มากๆเลยนะ
งาน import ค่ะคุณผู้ชม
โอเคแล้วพร้อมแล้วไปพบกับวิกตอร์ ลีโอ ปิโต
หนุ่มหล่อเมืองน้ำหอมที่เนื้อหอมยิ่งกว่า มาพร้อมกับท่วงท่าและลีลา footwork เขาแจ้งเกิดในวงการหมัด งานถนัดคือคลุกวงใน สาวๆคนไหนอยู่ใกล้ๆ รับรองได้ว่าหัวใจมีสะเทือน
ขอต้อนรับลีโอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลีโอนี่เป็นน้องชายของคุณอองตวนน้องชายแท้ๆเลย
ใช่น้องชายแท้ครับ
เป็นคนประเทศอะไรคะ
ฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสแบบล้วนๆ
ล้วนๆเลยครับ
ไม่ได้ผสมอะไรมาเพิ่ม
ไม่ผสมเลย ของแท้ของแท้
อยากผสมไหมคะ
อยากผสมไหม
อยากผสมกับคนไทยไหมคะ
อืม ก็
โอ้กิ๊กกันใหญ่
ถ้ามีคนที่ว่าตรงใจเราก็คงจะได้ครับ
พูดดี
ต้องตรงใจเขาด้วยนะ
ทำยังไงดีล่ะอย่างเงี้ยแบบไหนถึงจะตรงใจคุณคะคุณลีโอ
สาวแบบไหน
ที่จริงอ่ะผมแบบไหนก็ได้ขอให้ว่า ดูแลเราได้อย่างเดียวแค่นั้น
ดูแลก็เหมือนสเปคเหมือนพี่เลย
เหมือนกันเลยนะ
ใช่คล้ายๆกันนะครับ
แล้วนี้จะไม่แย่งผู้หญิงกันเหรอคะ
พูดเหมือนเคยเลยอ่ะทำหน้าเหมือนเคยเลยอ่ะ
เคยไหมเคยแย่งผู้หญิงกับพี่ไหมเคยไหม
เราไม่ได้ใจร้ายเรารักพี่
อ๋อ
อ๋อ รักพี่
น่ารักมาก เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีสาวถูกใจคุณลีโอหรือเปล่านะคะ
มาถึง The Choice คนที่3เมื่อกี้นี้นักมวย
ครับ
บอกว่าจะมีนักมวย
ใช่ไง
กับคาสโนวา
คาสโนว่าไง
แสดงว่านี่ก็ถึงคิวคาสโนวาแล้วสิ
ต้องมาแล้วล่ะ
ใช่ไม่ใช่ต้องไปถามเขานะเผื่อเขายังไม่ยอมรับนะเขาเป็นคาสโนวาหรือเปล่า
จริงเหรอ
เอาไปเจอเขาเลยดีกว่าค่ะคุณแทค ภรัณยู โรจนวุฒิธรรมค่ะ
หนุ่มเสิร์ชเจ้าเสน่ห์มาดเท่ชอบขับฮาร์เลย์เป็นชีวิตจิตใจ เขาเป็นหนุ่มเฮฮาลันลา หลากหลายสไตล์ ถ้าสาวคนไหนเผลอมีใจให้ รับรองว่าต้องคลั่งไคล้ติดอกติดใจนายภรัณยูทุกคน
ขอต้อนรับคุณแท็กค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเฟิร์นสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่ชาบอกว่าพี่เป็นคาสโนวาหนูพยายามจะเถียงให้พี่มีอะไรจะเถียงเขาไหม
ไม่เถียงครับ
นี่ไงเห็นไหม
คือ
ยอมรับเลยเหรอ
วันนี้เลือกพิธีกรเลยได้ไหมครับ
เฮ้ย
ห้ามสิห้าม
อ่ะ
ห้ามสิ
เอาจริงครับ
เดี๋
เราจะ
ยวเขาพูดว่าพิธีกรเขาไม่ได้บอกมีคนไหนอ่ะมีคนไหนอ่ะ
เลือกเลยค่ะ
เฟิร์น
ฮะ
เอาตรงๆนะ พี่เลือกคนนี้
มา
ครับ
ไม่เป็นไรเรารู้เราไม่ใช่สเปคเขาไง
ครับ
สเปคคุณเป็นยังไงคะคุณแท็ก
สเปคพี่เป็นแบบไหนพี่แท็ก
ตอนนี้เหรอครับเฟิร์นใครก็ได้ ไม่ต้องเลย
ไม่ได้ดิ
จริงๆ
เดี๋ยว มารายการนี้ไม่เลือกไม่ได้นะไม่เลือกเดี๋ยวได้อะไรกลับบ้านไปไม่รู้ด้วยนะ
จริง
วันนี้อยู่กับนักมวย
นักมวย
นักมวยไทย
ใช่
ค่ะ
พี่ก็นักเหมือนกัน
นักมวยไทย
นักอะไร
นักมวยปั้ม
เอ๊ะ
ว้า ดี น่าสนใจมากๆฮะ
เดี๋ยว พี่ชา
ครับผม
อะไรนะ
เรามองว่าเธอเป็นผู้หญิงเรียบร้อยมาตลอดเลยนะ
อ๋อเราขอโทษ
พอเขาบอกนักมวยปล้ำเธอตบมือฉาดเลยเหรอ
มันน่าสนใจมากๆเลย
นิชา
ค่ะ
หนูมาถูกทางแล้วลูก
ต้องทางนี้เห็นไหม
แต่วันนี้มันก็อาจจะดูเหมือนว่าพี่เนี่ยใครก็ได้สบายๆใช่ไหมเฟิร์นจะบอกให้วันนี้พี่มีมารผจญ
นี่ไง
จริงเหรอพี่
พี่มีมารผจญแน่นอนพี่จะไม่มีทางที่มาเลือกผู้หญิงแบบสบายใจเฉิบเพราะว่า The Choice คนที่สี่มันมา
โอ้ย
โอ้
เอาตรงๆนะครับน้องเฟิร์น
อะไรคะ
ตัวเนี้ยพี่ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัวเลย
กลัวเขาหน่อยเหอะเขาเป็นใคร The Choice คนที่สี่
คนที่สี่นี่ไม่แพ้กันเลยนะคะถ้าผู้หญิงคนไหนได้ฟังเขาพูดเขาจะไปพูดคุยกันแล้วต้องตกหลุมรักเขาทุกรายเลยนะคะ
เขาเป็นใครคะ
ต้อนรับคุณโน้ต ธวัช ทัศนาพลพินิจค่ะ
หนุ่มหน้าทะเลนลูกเล่นพราวๆมีรองเท้าเป็นของสะสมเขาชอบทำให้คนรอบข้างอารมณ์ดีมีความสุขทุกทีที่อยู่ใกล้ถ้าสาวคนไหนรักน้องหมาเป็นชีวิตจิตใจตำแหน่งคนข้างกายรับรองต้องเป็นคุณ
ขอต้อนรับคุณโน้ตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโน้ต
ครับ
ผู้หญิงแบบไหนที่จะทำให้คุณโยกคันโยกแห่งรักกลันหันกลับมา
ผู้หญิงที่ ทำให้ผมโยกได้
โยกคันโยกค่ะ
โยกคันโยกก็พอ
โยกคันโยก ผู้หญิงที่
ใจไม่ดีเลย
แล้วพี่เชื่อนะว่าเสียงสวรรค์จะนำพาคนที่ดีมาหาพี่
เฮ้ย
โอ้โห มีหลักการ
มองอะไรซ้อมมา
แต่ว่าคุณแท็คภรัณยูเนี่ยเขาพูด
คุณแท็กชอบมาก
ครับ
เลยนะว่าเขาไม่กลัวคุณเลยไม่มีทางแน่นอนที่คุณกับเขาจะต้องแย่งผู้หญิงในเวทีนี้เวทีเดียวกัน
ผมเชื่อว่าเขาไม่ทันรู้สึกกลัวแล้วครับผมก็ชิงของรักเขามาได้แล้วครับ
นี่
น้องเฟิร์น
ขา
ถ้าพี่จะกลัวฝั่งเนี้ย
ค่ะ
พี่กลัวฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งนี้ดีกว่า
พร้อมหรือยังล่ะพวกเรา
พร้อม
พร้อมนะลีโออองตวนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คนแรกเป็นใครคะทิชา
คนแรกนี่บอกเลยว่าหนุ่มๆลูกครึ่งของเราจะต้องชอบแน่ๆเลยนะคะเพราะเรื่องภาษาจะไม่เป็นปัญหาเลยสำหรับเขา
ทำไมล่ะ เขาเป็นใคร
สาวคนนี้พูดได้ถึง3ภาษาด้วยกันเป็นนางแบบลูกครึ่งไทยอเมริกัน
โอ้โห นางแบบค่ะ
โอ้เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ชื่อว่า
คุณฟ้าใสค่ะ
เชิญค่ะ
Hello, my name is Isla Peters. My nickname is Fasai. I'm half American Thai and I've been living in Thailand for 5 years. But don't worry, I can speak Thai. สวัสดีค่ะ ชื่ออิสลาปีเตอร์ ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ เป็นลูกครึ่งอเมริกาไทย พูดภาษาสามภาษาได้ค่ะ ภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
มาแล้ว
คุณพ่อของฟ้าใสเนี่ยขี้ห่วงมากเลยค่ะ ฟ้าใสก็เหมือนจูเลียตนะคะ ที่จะรอโรมิโอสักคนเข้ามาในชีวิตของฟ้าใส เพื่อไม่เสียเวลาฟ้าใสก็แต่งชุดเป็นเจ้าสาวแล้วนะคะ แล้วพี่ล่ะคะพี่จะเป็นโรมิโอของจูเลียตหรือเปล่าคะ
ครับ
Romeo, take me somewhere we can be alone. I've been waiting. All that's left to do is run. You'll be the princess, I'll be the princess. It's the love story, baby, just say yes.
โอ้
หมดเวลา
สุดยอดมากเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เชิญค่ะ เดี๋ยวทำไมวันนี้แต่งตัวเป็นคล้ายๆชุดเจ้าสาว ตามหาเจ้าบ่าวเหรอคะ
ใช่ค่ะ เตรียมพร้อมเลยค่ะ
เตรียมพร้อมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะทำอะไรอะ
แต่งตัวเรียบร้อย
โอ้โห
อ๋อใช่แล้วต้องแต่งตัวเรียบร้อย
คือแบบเตรียมพร้อมเลย
ใช่
ได้นิดนึงได้นิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คิดนานไม่ใช่หรอก่อนที่จะหัน
อุ้ยแค่ฟังก็มาเลย
อะไร
โอ้โหคนสุดท้ายเลย
อะไรตะแทกแกน่ะมาคนสุดท้ายเลย
ใช่ครับ มันเลื่อนของผมก่อนเนี่ย มันเลื่อนผมของผมมา
เดี๋ยวก่อนจะไปคุยคุณน้องคุณแท็กคุยคุณอองตวนดีกว่า อะไรคือการโยกมาแล้วทำหน้าหล่อ
เออ
ผมเป็นคนพูดได้สามภาษาเหมือนกันภาษาไทยฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษคิดว่าน่าจะคุยกันเข้าใจ
นี่ไง
อันนี้สามภาษามีอะไรบ้างคะ
ภาษาไทย ญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษค่ะ
ญี่ปุ่น
เดี๋ยวจะไปเรียนเพิ่มเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกภาษา
เดี๋ยวไปเรียนเพิ่มญี่ปุ่นนี่
ได้ค่ะ
คือที่จริงอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ ไปคุยข้างนอกไป ยุบยิบยุบยิบอะไรก็ไม่รู้
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วความตั้งใจนะฮะ ฝั่งนี้ยังไม่ตั้งใจเลยฮะจะไปเลือกเขาได้ยังไงฟังผมเนี่ยเป็นคนแรกที่หันด้วย
ใช่ คือเขาตั้งใจมาก ๆ ที่จะหันมาเลือกคุณ
นะคะ
ความตั้งใจ อ่ะลีโอคุณตั้งใจเท่าพี่คุณไหม
ผมอ่ะเหมือนพี่หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลักษณะขี้เกียจพูด
ง่าย
ว่าไงนะคะ
ผมอ่ะเหมือนพี่หมดเลย
ก็อย่างที่บอกก็ชอบมาเพราะว่าพี่เขาพูดได้สามภาษา
เออ
เขาเป็นคนไทยด้วย
ใช่
ผมพูดไม่ชัด
เออ
เขาจะได้สอนผม
เออ
โอเค
สวยซะไม่กล้าพูดใกล้เลย
ฝั่งนักมวยของเราไปแล้วมาฝั่งคาสโนวาของเราบ้างดีกว่า
เอาใครก่อนดีคุณโน้ตก่อนดีไหม
คุณโน้ตก่อนดีกว่าเพราะหันมาก่อน
คุณโน้ตจัดมา
ช่วยไม่ได้นะคุณแทคุณไปโยกเอง
คืออย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยคือเมื่อสักครู่นะครับ คือไม่ได้ตั้งใจจะหันมีคนมาซนที่คันโยก
เขาไม่ได้หันเอง
แต่ว่าพอหันมาแล้วไม่ได้ผิดหวังนะครับ แล้ว ก็จริงๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องภาษาที่เข้ากันได้
พูดไม่ชัด
อย่าพูดไม่ชัด
อยู่ดีก็ลิ้นเปรี้ย
เรื่องภาษาถาม สัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ข้างๆดีกว่าฮะ
คุณภรัณยูคะ
ครับ
เหตุสุดยอดค่ะคำตอบของคุณ
ยังไม่ได้ตอบเลย
คือไม่อยากฟัง
หน่อย
จะพูดอะไรก็พูดมาทำไมเขาถึงไปอยู่ทีมคุณแท็ก
ผมพูดได้ภาษาเดียว และผมอยากเรียนภาษา
ไม่แก้พูดไม่ชัดด้วย
อะไรนะครับภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสของเขาเอาตรงๆดีกว่า อยากได้ขนมปังฝรั่งเศสหรือว่าอยากได้ไส้อั่วอ่ะ เอาตรงเลย
ฟ้าใส สวยเลือกได้อย่างคุณมีโอกาสเลือกแล้ววันนี้ทั้ง4คนหันมาทีมไหนดีทีมโน้ตทีมแท็กทีมลีโอหรือทีมอองตวนคะถ้าเขาเลือกใครเขาจะเดินเอาช่อดอกไม้ช่อนี้บุเค่นี้นะคะไปให้เขา ค่อยๆเดินนะคะ
ผมอยากได้นะผมอยากได้มาก
เดี๋ยวพี่ไปส่งค่ะ อีกขั้นหนึ่งนะคะ โอเค
ทีมลีโอ เชิญค่ะเชิญเชิญโอ้โหเฮ้ยลีโอนายรู้งานด้วย
เราไปแล้วนะไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้ว
มีหลายคนคุณลีโอ
กลับมาก่อน อ่ะมาเริ่มที่คนต่อไปดีกว่าเริ่มค่ะ
โอเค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  ยุด
โอ้โหเมื่อกี้งานดีมากทิชา
เพิ่งคนแรกเท่านั้นเองหนุ่มๆแย่งกันขนาดนี้คุณพี่
คนต่อไปมาเลยดีกว่าค่ะ
คนต่อไปของเรานะคะบอกเลยว่าเรื่องหุ่นของเธอนี่กินขาดทุกคนเลย
เพราะว่า
หุ่นเลิศมากๆเลยนะครับแล้วบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยเทียบ รุ่นนักร้องตัวแม่เลยก็ว่าได้
หุ่นเนี้ยบเทียบตัวแม่
เทียบตัวแม่แม่ก็คือแม่พูดเลย
เขาเป็นใครคะ
ขอต้อนรับน้องคะแนนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคะแนนนะคะคะแนนเป็นสาวหน้าหวานอารมณ์ดีและที่สำคัญคะแนนเนี่ย sexy เกินร้อยค่ะ คะแนนเป็นแดนเซอร์มืออาชีพค่ะเพราะว่าคะแนนเนี่ยชอบเต้น พี่ๆคะพี่ๆไม่อยากหันมาหาน้องคะแนนหน่อยเหรอคะคะแนนรอบอกรักพี่ๆด้วยลีลาสุด sexy อยู่
โอ้โห
คนอยู่
หมดเวลา โอ้โห
คุณพระ
นี่เดี๋ยวคุณโน้ตคุณอองตวนคุณได้เห็นช็อตฉีกทุเรียนไหมคุณได้เห็นช็อตฉีกทุเรียนไหม
ไอ้เยาวชนดูเยอะเก็บไว้ก่อนก็ได้
คุณขอดูช็อตเมื่อกี้หน่อยได้ไหม
อีกรอบ
เอา one two three
คุณแดกหน้าคุณดูครุ่นคิดมากๆเลย
ทำบุญด้วยอะไรมาลูก
น่าจะทำบุญด้วยดอกไม้ค่ะแล้วก็เครื่องสำอางเพราะว่าเกิดมาสวยมาก
เอาอย่างนี้นะหนู รูปร่างอย่างหนูเนี่ย ไปเป็นกระสอบทรายให้มันไป
เดี๋ยว
คุณนะ
ยอมค่ะยอม
แต่ว่า
ยอม
พี่แท็กก็ชอบเรื่องของหมัดของมวยอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ
แต่ถ้าหนูเลือกพี่ พี่จะกอดหนูทั้งคืนเลย
โอ้โห เอาแล้วไง
แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะระหว่างจะเลือกไปเป็นกระสอบทรายหรือเลือกไปให้เขากอด
นี่ไง
อ่ะลีโอตื่นหรือยังลูก
เอาจริงๆไหม
เอาจริงๆสิ
รอบที่แล้วอ่ะไม่ตั้งใจ หรือว่ารอบนี้จะตั้งใจหันมา เราอ่ะเลยเชื่อใจ หันกลับมาแล้วเป็นแบบเนี้ย
เห็นไหม
รอบต่อๆไปจะเชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
พี่ขอโทษ
คือน้องมันบอกแล้วน้องมันเชื่อใจ
เชื่อใจ
เนี่ยพอหันมาแล้วเป็นแบบนี้ดูดิ
คือผมบอกไปแล้วอ่ะคือผมอ่ะยังเด็กอยู่
ขอโทษนะฮะอันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่คะ
23 ค่ะ
โอ้ย23เราเท่าไหร่24
ผม12ครับผม12
ไม่เป็นไรค่ะพี่ลีโอคะแนนรักเด็ก
แค่นี้ก็รู้สึกดีแล้ว
ถึงเวลาของคะแนนแล้วค่ะสวยเลือกได้มีอยู่2ทีมทีมแท็กกับทีมลีโอ ทีมไหนดี
คะแนนขอเลือก พี่แท็กค่ะ
ทีมแท็ก
คะแนนไปอยู่ทีมพี่แท็กเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยว
เฮ้ยอย่ามาแย่งดิ ไปวันนี้ได้ขี่ช้างละ กันนะครับผมนะครับคุณเล่นนะขอโทษนะครับ
โอ้โห
พี่แท็กหนูขออวยพรให้พี่ได้แบบนี้ไปให้ครบทีมเลยนะ ทีมพี่จะ powerful มากก่อนปิดเบรกอีกสักคนหนึ่งเนาะ
อีกสักคนนะคะคนที่3ของเราเผื่อว่า2คนนี้จะได้ไปนะ
เริ่มค่ะ คนต่อไปเป็นใครคะทิชา
คนต่อไปนะคะเรื่องท่วงท่าลีลาเธอนี่ไม่เป็นรองใครเลยนะคะ
เพราะว่าเธอเป็น
โคโรกราฟสาวสุด sexy คุณแนนซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแนนนะคะแนนเป็นสาวหมวยค่ะตาโตแต่ว่าผิวสีแทนรูปร่างเล็กกระชับรัดนะคะแล้วก็เป็นแดนเซอร์มืออาชีพให้กับศิลปินหลายๆท่านนะคะในวงการแล้วก็เป็น choreograph งานโฆษณาค่ะเพื่อนๆในวงการแดนเซอร์นะคะให้ฉายาว่าแนนแน่นค่ะอยากรู้ว่าแน่นขนาดไหนนะคะลองหันมาดูสิคะ
มาแล้วโอ้
เฮ้ย
Go to work.
Ain't that a freak?
พี่แท็กขำไปก่อนเลย
Ain't that a freak?
Have you seen her on the dance floor? She got the moves, shake the room. หมดเวลา เฮ้ยเต้นเก่งขนาดนี้คุณอองตวนก่อนเลยดีกว่าคุณมีดีอะไรเขาถึงไปอยู่ทีมเดียวกับคุณ
เห็นว่าชอบเต้นน่าจะเป็นคนชอบออกกำลังกายน่าจะเข้ากับผมได้
นี่ไง
ลีโอมีดีอะไรดีกว่าพี่ชายเรายังไง
ผมไม่ดีอะไรอยู่แล้ว
เอาไม่มีอะไรดีแล้วเขาจะไปอยู่กับคุณได้ยังไงอ่ะ
ผมเต้นไม่เป็นอ่ะอยากให้เขาสอน
อ๋อไม่ได้มีดีอะไรแต่เต้นไม่เป็นอยากให้สอนเท่านั้นเองง่ายๆเด็กก็ซื่อภรัณยู
เฮ้ย
ภรัณยูหนู
เอาตรงนะ
เอาตรงๆ
หันมาคนแรกเลย
จๆแล้วเต้นด้วยอยู่ข้างหลังเต้นด้วย
ริง เต้นด้วยมันใช่อ่ะ
คิดไม่ออกเลยดิ
เอาตรงคืออยากได้อ่ะ
อยากได้ไปร่วมทีม
อยากได้มาร่วมทีม
คุณโน้ตวัฒน์คะ
ครับคือบอกก่อนมีอะไรน่าจะถามน้องเขาเองเลยดีกว่าครับเพราะว่าผมเป็นคนปั้นเข้ามากับมือเลย
เฮ้ย
เหรอรู้จัก
ทำไมรู้จักกันเหรอ
พี่โน้ตเป็นรุ่นพี่ดาวเดือนที่มหาลัย
มหาวิทยาลัยอะไรคะ
หอการค้าค่ะไม่แต่เดี๋ยวก่อน หนูมาหาคู่เดทหนูไม่อยากมาหาพี่ชายอ่ะ
ใช่ไงเนี่ยประเด็น
อันนี้ก็รุ่นพี่อันนี้เขาก็ปรารถนาในตัวคุณมาก
มากเลยนะ
สองนั้นพูดไม่รู้เรื่องก็แต่หล่อแต่หล่อ
แต่หล่อแล้วมีซิกแพค
ดูดี อยู่ที่คุณจะเลือกแล้วค่ะว่าคุณจะเลือกทีมไหนดีคะใน4ทีมนี้จัดไป
เอาใครดีคะ
เลือกได้ค่ะ
พี่แท็กแล้วกัน
ทีมแท็ก
พี่แท็กเดี๋ยวหนูสอนเต้นนะคะ ขอจับขอบคุณค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะเห็นอย่างนี้
สอนเต้นนะคะ
เดี๋ยวก่อนไปขอ music เต้นคู่กันสักหน่อยสิ
โอ้คุณแท็ก
นี่ คนเมื่อกี้ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
เขาเป็นไร
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทางทีมงานโทรติดต่อคุณแท็กงานเขาก็เยอะเนาะ
ใช่
ว่างสำหรับ The Choice ตลอดเลย
เพื่อผู้หญิงนี่พี่ได้หมด
ตอนนี้คุณแท็กมี2แล้วนะคุณอย่าเพิ่งรีบนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโควต้าหมดอดหันมาเลยนะ
เขาเนี่ยจะไม่เลือกแล้ว
นี่ไงคุณได้ดาวเต้นไป2แล้ว
ให้2คนนี้เขาเลือกมั้ง
เพราะว่าพี่โน้ตกับคุณอองตัวนี้ยังไม่มีใครเลย
นั่นน่ะสิ
พักเบรกสักนิดนึงให้ไปจูนเรดาร์กับรายการ The Choice Thailand เลือกได้ให้เดทค่ะ